ติดนะฮะ พี่น้อง ไกลๆดี โดแน่นอนเลย นะ ช่อน โอ้ยถ่ายตอนกัดไม่ทัน gripper อยู่ไหนเนาะ ได้ตัวแล้วครับพี่น้อง มีตัวครับตอนนี้ โอ้มาแล้วเนี่ย gripper ออกมาบ่เนาะ มาแล้วพี่น้อง กัดอีกแล้วพี่น้องตำแหน่งเดิมครับ ใกล้ๆเลย อยู่หรือเปล่าไม่รู้ วัดอยู่ฮะ ตัวเล็กโอ้ ตัวเล็กครับตัวเล็กนี่ตัวเล็กโอ้โห พอได้ครับพอได้ เหมือนว่าจะกัดแล้วครับ กัดแล้วครับ โอ้โห โอ้โหลงไปข้างในฮะ โอ้โหอยู่หรือเปล่า อยู่ไหม โอ้ยดูพายน้ำครับพี่น้อง โอ้โห ตัวใหญ่แน่เลย อยู่ไหม ไม่อยู่แล้วมั้ง โอ้ย อยู่ไหม ตาย เฮ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ อยู่พี่น้องโอ้ขาดโอ้โห ตัวใหญ่ด้วย โอ้น่าจะลงไปเอา ขาดเลยครับพี่น้อง ว้าวเอาไหมฮะ